สวัสดีครับ วันนี้เรา โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย อย่ากัดกันดิ เออ ไปเลย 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 อย่าตัดกัน ไป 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 ไปเร็ว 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 ไปไหนเร็ว ไหนลูก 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาลูก ไป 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 ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว